สวัสดีครับ เพจ Lawyer Runner นะครับ วันนี้จะมารีวิวรองเท้าจากจีนคู่นี้นะครับ QIAODAN FEIYING PB สาม หรือ Kungfu Pro สาม นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรองเท้า Kungfu Pro สาม นะครับ แต่ก่อนอื่นถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe หรือถ้าเกิดดูใน Facebook ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงรองเท้าคู่นี้นะครับ Kungfu Pro สาม นะครับ ผมขอเกริ่นก่อนว่ารองเท้า Kungfu Pro เนี่ยครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามแล้ว ถ้าเกิดเป็นคนที่เล่นรองเท้าแบรนด์จีนนะครับ ก็จะได้คุ้นเคยกับยี่ห้อนี้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ได้มีโอกาสใช้ตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งคือคู่นี้ เป็นคู่ที่สองของผมแล้วสำหรับรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สองคู่นี้ก็ใช้มาประมาณ หกเจ็ดร้อย โลแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อทางกังฟูนะครับ ออกรุ่นที่สามมาผมก็ได้ซื้อมาลองนะครับสำหรับการรีวิวในส่วนแรกนะครับ ผมจะขอรีวิวภายนอกลักษณะโดยรวมของรองเท้าก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็จะพาดูจากด้านบนลงไปด้านล่างนะครับ โดยไล่จากข้อเท้าก่อนนะครับ ข้อเท้านี้ก็จะมีการบุ บุไว้แต่ไม่หนามากเท่าไหร่นะครับ มีการบุเชือก เป็นเชือกแบบปกติเลยนะครับ ธรรมดามากๆ ลิ้นรองเท้ารองเท้าเนี่ยสังเกตนะครับ มีรูพรุน และตรงนี้ ดูดีๆ จะมี จะมีรูขนาดใหญ่ด้วยหนึ่งรูนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ต่อมาเป็น upper upper เนี่ยครับ เป็น upper เป็น mesh นะครับ ค่อนข้างบางเลย ถ้าเกิดดูจะเห็นเลยว่า สอดมือเข้าไปมองทะลุผ่านได้เลย เห็นนิ้วเลยนะครับ ความบางระบายอากาศดีนะครับ แล้วก็ตัวโฟมเนี่ยครับ เป็นโฟม Super Foam นะครับ นี่ เอาโซนะครับ ยาง ซึ่งถ้าเกิดคนใช้กังฟูมาตลอดจะรู้ ยางของยี่ห้อเนี่ย ทนมากๆ มีการโชว์แผ่นคาร์บอนที่ด้านท้าย ที่ด้านล่างของรองเท้า มีตรงนี้ ในส่วนของสีนะครับ ก็เป็นรองเท้าที่จัดว่าทำสีมาได้สวยมากเลย และมีให้เลือกหลายสีมากๆ ก็ถ้าเกิดดูที่ดีๆนะครับ การทำสีเนี่ย ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าเห็น รู้ในกล้องจะเห็นไหม ไม่ใช่ทำสีแค่สีชมพูไล่สีธรรมดานะครับ แต่จะมีประกายแบบกากเพชร glitter ด้วยนะครับผม รองเท้าคู่นี้ heel counter ส่วนนี้นะครับ แข็ง แข็งเลยนะครับผม เวลาวิ่งไป ไม่ ไม่เอียงซ้าย ไม่เอียงขวาเท่าไหร่นะครับ ล็อกข้อเท้าได้ดี support ข้อเท้าได้ดี อันนี้เป็นโลโก้ เดี๋ยวให้ดูรอบรองเท้าอีกหนึ่งรอบนะครับ ตรงนี้ก็จะระบุชื่อโฟมของเขาไว้ มีรูระบายอากาศขนาดใหญ่ ส่วนนี้ไล่สีมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานประกอบ งานประกอบ ค่อนข้างแน่นหนาเลยนะครับ ใช้งานได้ทนทาน ผมลองใส่วิ่งมาแล้วประมาณ ห้าสิบหกสิบ กิโล ยังไม่มีอาการที่เห็นเลยว่าปริหรือว่าจะขาดตรงไหนนะครับ นี่ก็เป็นสภาพโดยรวมของรองเท้าคู่นี้นะครับผม ในหัวข้อต่อไปก็จะพูดถึงขนาดและก็น้ำหนักของรองเท้าคู่นี้นะครับ รองเท้ากังฟูสามเนี่ย ผมใส่ขนาดเท่ากันกับ Next Percent สอง Alphafly หนึ่ง แล้วก็ Adios Pro สาม นะครับ คือใส่ที่ สิบ ยู เอส นะครับผม ซึ่งรองเท้าคู่นี้ผมลองชั่งน้ำหนักที่ไซส์ สิบ ยู เอส แล้วก็น้ำหนัก สองร้อยสามสิบสอง กรัมนะครับ ก็จัดเป็นรองเท้าที่ค่อนค่อนค่อนน้ำหนักค่อนข้างอยู่ระดับกลางๆของ Super Shoe นะครับ ค่อนค่อนไปทางเบาด้วย ความรู้สึกหลังจากได้สวมใส่ลองรองเท้าคู่นี้นะครับ ผมได้นำรองเท้าคู่นี้ไปใช้ทดสอบทั้งความเร็วระดับ Easy Interval แล้วก็ Tempo และรวมถึงใช้ในการลองรันด้วยบางครั้งนะครับผม ก็ก่อนอื่นจะพูดถึงตอนสวมใส่กันเลยนะครับ รองเท้าคู่นี้สวมใส่ตอนใส่ค่อนข้างใส่ยากนะครับ ด้วยความที่ตรงส่วนนี้ มันค่อนข้างจะรัดนะครับผม และลิ้นที่ติดอยู่กับตัวรองเท้าอย่างนี้เลย เหมือนถุงเท้า เวลาใส่เนี่ยค่อนข้างจะต้องยัดเข้าไปนะ ต้องอ้าอย่างนี้แล้วก็สวมเข้าไป แต่เมื่อสวมไปแล้วเนี่ยครับ หน้าเท้า หน้าเท้าเรียกว่ากว้างเลย และคอรองเท้าเนี่ยครับ ก็กว้าง ใส่แล้วไม่บีบ ใส่แล้ว โทบ็อก สบาย ไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็กระชับดี heel counter ตรงนี้ ล็อกข้อเท้า ได้แน่นหนา แข็ง ความรู้สึกหลังสวมใส่ครั้งแรกเนี่ย ผมรู้สึก คล้ายกับตอนที่ผมลองสวมใส่ เอซิก Meta Speed Sky ของเพื่อนนะครับ แต่คู่นั้นผมยังไม่เคยใส่ลองวิ่งนะ แต่ผมได้มีโอกาสลองใส่เดินไปเดินมา ให้ความรู้สึกที่คล้ายกัน ตอนที่ใส่เดิน คิดว่าด้วยที่หน้าเท้าโฟมด้านหน้าเท้าเนี่ยครับ มีลักษณะคล้ายกันก็คือโค้ง มีโฟมปริมาณตรง ตรงนี้เยอะนะ แล้วก็โค้ง จึงให้ความรู้สึกเหมือนเหมือนกัน และรองเท้าคู่นี้ใส่แล้วมีความมั่นคง เดินได้ไม่โคลงเคลงนะครับผม ยืนได้มั่นคงเลย แล้วก็สำหรับคนที่ซื้อมาแล้วคิดว่าจะซื้อมาแล้วใส่วิ่งเลย ผมแนะนำว่ารองเท้าคู่นี้ต้องนวดก่อน โดยสิ่งที่ผมอยากให้เป็นจุดสังเกตเลยก็คือทุกครั้งที่ผมใส่รองเท้าคู่นี้ประมาณ สองถึงสาม กิโลแรกทุกครั้งที่ใส่วิ่ง รองเท้าจะค่อนข้างแข็ง แต่หลังจากวิ่งนวดสักโลสองโลเนี่ย รองเท้าจะค่อยๆนุ่มขึ้นสำหรับในการทดสอบวิ่ง Easy ของผมนะครับ วิ่ง Easy ผมอยู่ประมาณเพจห้าหนึ่งห้าถึงห้าสามศูนย์นะ ผมว่ารองเท้าคู่นี้ก็มีความนุ่มในระดับหนึ่งนะครับ นุ่มในระดับหนึ่ง คือรองเท้าคู่นี้ character ของเขาเนี่ยจะเป็นนุ่ม นุ่มแน่น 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 แน่นนะครับ ผมว่า character โฟมเนี่ยค่อนข้างออกไปทางคล้ายๆ เฉพาะตัวโฟมนะ มันยังไม่ ไม่นับถึงส่วนอื่นนะ คล้ายกับ Adios Pro สาม นะ ก็คือนุ่มแน่น firm หน่อย ไม่ใช่นุ่มยวบ ถ้าเกิดจะเทียบเฉพาะตัวโฟมเนี่ย ผมว่าให้เรียงลำดับของเฉพาะกังฟูโปรนะ รุ่นที่หนึ่งนุ่มสุด ตามด้วยตัวนี้ ตามด้วยตัวนี้นะ และสองคือแน่นสุด สองนี่คือค่อนข้างจะแข็ง แต่ตัวเนี้ยจัดว่านุ่มรองจากตัวหนึ่งเลย ในการวิ่งที่ความเร็วระดับ Easy เนี่ย รองเท้าคู่นี้ก็ยังไม่ได้แสดงประสิทธิภาพของคาร์บอนเท่าไหร่ แต่ว่ารองเท้าก็มีความนุ่ม มีความไหลนิดๆ พาเราไปได้เรื่อยๆ ไม่มีปัญหาอะไร ลองวิ่งลงส้นเท้า ส้นเท้านี้ถ้าเกิดลงส้นเท้านี้จัดว่านุ่มเลยนะฮะ รองเท้าค่อนข้างจะไหลหน่อยหนึ่งด้วย ด้วยความโค้งตรงส่วนนี้นะ ต่อมาก็จะพูดถึงการนำรองเท้าคู่นี้ไปใช้ในการวิ่ง tempo นะ ผมวิ่ง tempo อยู่ด้วยความเร็วประมาณ สี่หนึ่งศูนย์ ถึง สี่หนึ่งห้า นะ เมื่อวิ่งด้วยความเร็ว tempo ปุ๊บเนี่ยจะสัมผัสถึงความนุ่มและดีดเด้งได้ชัดเจนมากเลยนะ ความนุ่มของรองเท้าคู่นี้เป็นความนุ่ม นุ่ม นุ่มแน่น ไม่ยวบ มีความ firm ผสมอยู่ แล้วก็มีความไหลนิดๆที่ปลายเท้า ตรงนี้นะ ความ ด้วยความที่มันเป็น rocker shape นะครับ มันจะมีความไหล รองเท้าลงปุ๊บไหล ก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่ามีรองเท้าคู่นี้มี character โฟมคล้ายๆ Lightstrike Pro นะครับ แต่ว่า แต่ว่าจะนุ่มกว่า Lightstrike Pro นุ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ไหลน้อยกว่า รองเท้ามีความมั่นคงครับ ด้วย heel counter ที่แข็งอย่างเงี้ยนะฮะ เวลาวิ่งแล้วไม่เกิดอาการข้อ ข้อเท้าสะบัด ไม่เหมือน Next Percent Next Percent ตรงส่วนนี้แข็งน้อยกว่า มีอาการข้อเท้าสะบัดอยู่ ดอกยางของรุ่นนี้ ดอกยางนะ เกาะพื้นได้ตะกุยพื้นได้ดีเลยครับ ใช้คำว่าตะกุยพื้นได้ดีเลย โดยเฉพาะพื้นที่ พื้นที่แห้งนะครับ แต่พื้นที่เปียกเนี่ยก็จะมี ก็จะเฉยๆกลางๆครับ ไม่ ไม่ถึงกับลื่น แต่ก็ไม่ได้ยึดเกาะดี แต่ตอนพื้นแห้งนี่คือสุดยอดเลย ก็ตัวรองเท้าเนี่ยครับ ด้วยความที่ผมบอกว่ารองเท้าไม่เทหน้านะครับ ความบีบคั้นของรองเท้าที่ต้องบังคับให้เราวิ่งเร็วเนี่ย ก็จะมีไม่มาก ก็คือรองเท้าไม่บีบคั้นให้เราต้องวิ่งเร็วได้ ต้องวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ แต่จะให้เราเนี่ยใช้ความสามารถของเราในการเร่งหรือผ่อน รองเท้าเนี่ยจะไม่บีบคั้นขนาดนั้น ก็เป็นรองเท้าที่ผมคิดว่าเหมาะแก่การซ้อมในความเร็วย่าน ย่านนี้มากๆเลยนะครับต่อมาผมจะขอพูดถึงการนำรองเท้าคู่นี้ไปใช้วิ่ง interval นะครับ การวิ่ง interval ของผมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ pace สามจุดสาม ถึง สามจุดสี่ห้า นะ ซึ่งผมลอง ลองใช้คู่นี้ในการ interval แล้วผมรู้สึกว่ารองเท้ามัน มันก็ interval ได้ ได้ดีเลย แต่ว่าถามว่ามันรองเท้ามันทำให้เราวิ่ง interval ได้เร็วขนาดนั้นไหม ก็ไม่ใช่ ด้วยความที่โฟมมัน โฟมมันมีปริมาณมันมากเนาะ มันก็จะยุบตัว มันทำให้แบบไม่ตอบสนองเร็วเหมือนกับพวกรองเท้าที่บางๆ หรือว่าโฟมแข็งๆนะ อย่างเช่น อย่างเช่น Endo Endorphin Pro หนึ่ง อย่างเงี้ย รองเท้าค่อนข้างแข็ง แล้วก็มี rocker shape ที่รุนแรงกว่า ทำให้ไปได้แบบแตะปุ๊บไปปั๊บแตะปุ๊บไปปั๊บแต่รองเท้าคู่นี้ยังมีจังหวะที่โฟมยุบแล้วก็ดีดเด้งอยู่ มันก็มันก็ใช้ interval ได้ แต่ว่าถ้าถามว่าดีมากไหมก็ไม่ดี สรุปผมชอบรองเท้าคู่นี้กับการที่นำไปใช้วิ่ง tempo มากที่สุด หลังจากเราพูดถึงข้อดีของรองเท้าคู่นี้ไปแล้ว ผมก็จะมาขอพูดถึงข้อเสียของรองเท้าคู่นี้บ้างนะครับ คือรองเท้าคู่นี้อย่างที่ผมบอกไปน้ำหนักมันอยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบ กรัมเนาะ จัดว่าเป็นน้ำหนักกลางๆ ค่อนๆค่อนๆไปทางเบาเลย ซึ่งน้ำหนักรองเท้าคู่นี้ สองร้อยสี่สิบสอง มากกว่า Adios Pro สาม ที่ไซส์เดียวกัน ซึ่งหนัก สองร้อยยี่สิบเก้า กรัม คู่นี้หนักกว่าแค่ สาม กรัม แต่เวลาวิ่งผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้ความไหล สู้กับ Adios Pro สาม ไม่ได้เลย ความไหลด้วย ความคล่องตัวด้วย คือ Adios Pro สาม เนี่ย มีความคล่องตัวความไหล และเร่งความเร็วได้ง่ายกว่ารองเท้าคู่นี้ อย่างที่ผมบอกในตอนช่วง interval นะ รองเท้าคู่นี้เร่งความเร็ว เร่งความเร็วได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็รอบขาสู้ Adios Pro สาม ไม่ได้ แต่แต่ก็ต้องเข้าใจนะ กับรองเท้า รองเท้าที่ราคาห่างกันขนาดนี้ก็ ได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วอะเอาล่ะ เราก็มาสรุปกันว่ารองเท้าคู่นี้เหมาะหรือไม่เหมาะกับใคร สำหรับผมนะ รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่เหมาะสำหรับคนที่อยากได้รองเท้าซ้อมและรองเท้าแข่งในคู่เดียวกัน ซึ่งด้วยความที่รองเท้าคู่นี้ราคาแค่ประมาณ สามพัน กลางๆถึง สามพัน ปลายๆ และใช้ได้ในทุกย่านความเร็วเนี่ย แถมมีความทนทานสูงจึงเหมาะกับคนที่ต้องการรองเท้าคู่เดียวซึ่งจบใช้ซ้อมช้าซ้อมเร็ว และลงสนามแข่งได้ด้วย และแถมรองเท้าคู่นี้ยังมีความทนทานสูงดอกยางของกังฟูเนี่ย ผมว่าใช้ได้ถึงพันกิโลเมตรเลย เป็นรองเท้าที่คุ้มค่ามากๆสำหรับการซื้อมาใช้งานนะครับ และนี่ก็เป็นรีวิวของรองเท้ากังฟูโปรสามในแบบของผมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้ลองใช้แล้วมีความเห็นอย่างไร หรืออยากติชมยังไงเกี่ยวกับการรีวิวนี้ก็คอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณครับ